นี่เราก็รอรถไฟรอบที่ 4 นะคะว่าเราจะตกไหมถ้าเกิดเราตกครั้งนี้เราอาจจะกลับบ้านเลย ก็ <coughs> ถ้าเกิดไปโผล่โตเกียวก็ไม่รู้จะไป ถ้าไปโผล่โตเกียวเอง
ไม่ทำไง ทำอะไรไม่ได้ก็รอแม่มาแล้ว
รอแม่มาที่โตเกียว นะคะ <coughs> สถานที่ที่เราจะไปก็คือ ที่ไหนวะตอนนี้บอกว่าแล้วทีนี้คือประเด็นคือเมื่อกี้อะแม่เปิ้ลไลน์มาถามว่าถึงไหน ถึงไหนแล้วเจ๊เปิ้ลบอกว่าโทรไปแล้วบอกว่าอยู่ครึ่งทางแล้วให้มารอเลย ทั้งที่
ยังไม่ได้ออก
ยังไม่เห็นนะหางรถไฟหัวรถไฟที่เราจะมาเลย เราจะอายจนกว่าเราจะขึ้นรถไฟ
まもなく2番線に京葉線経由特急若潮東京行きが到着します。危ないですから黄色い点字ブロックまで
ดีนะที่กินข้าว
เขียวไปหมดเลย
お下がりください。この特急列車は9両編成で参ります。
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราไม่ทันรถไฟ สองรอบ คนเยอะเราถ่ายไม่ได้นะคะ โอเค เราไปดูว่ารอบนี้จะใช่รอบที่ 3หรือเปล่า